สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวรีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงประจำสัปดาห์กันระหว่าง หนึ่งถึงเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ กับ Channel ตำหนักดวงค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎ คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคมนั่นเองไพ่ใบแรกที่อ้นจับได้มาของชาวราศีกรกฎนะคะ ก็คือสี่เหรียญ สี่เหรียญมาประกบด้วยสองเหรียญอีกนะคะ ยิ่งยิ่ง confirm เข้าไปใหญ่เลยว่าอยู่ในช่วงของการประหยัดรัดกุม อาจจะถึงขั้นหวาดระแวงและระมัดระวังมากๆจนแบบ จนจนรู้สึกว่าชีวิต ต้องเสี่ยงไม่ได้นะคะ ต้องมีความรอบคอบปลอดภัยในทุกย่างก้าวนะ เพราะว่ามันก็จะมีไพ่ห้าเหรียญขึ้นด้วยนะ ไพ่ห้าเหรียญนี่คือ คือในเรื่องของปัญหาหรือตัวปัญหานี่เองนะคะ ตอนนี้นี่เขาเรียกว่าเป็นพลังงานของความขาดแคลนเลยทีเดียว แต่ทุกๆอย่างมีวิธีแก้นะ อย่าตกอกตกใจไปนะคะ เรามา ดูกันในเรื่องของการงานก่อนนะคะ เรื่องของการงานเนี่ยไม่มีไพ่ไม้เท้าสวยๆขึ้นเลยอ่ะ มันก็จะมีแต่แบบ มันก็จะมีแต่เรื่องเหรียญเหรียญขึ้นนะนะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเรื่องการงานนี่ไม่ได้โฟกัสเท่าเรื่องเงินนะคะ งานมันก็ยังแบบ อ้นว่างานเนี่ยยัง ยังดู ปกติเรื่อยๆ คือเคยยุ่งวุ่นๆอะไรมา มันก็เป็นสภาพแบบนั้นไปนั่นแหละ ทีนี้เนี่ยก็เลยต้องไปหาเวลาที่จะ อ่า เขาเรียกว่ามี มีการบริหารจัดการเวลาที่ดี จริงๆนะเชื่อไหมว่าคนที่บริหารจัดการเวลาได้ดี มักจะบริหารการเงินได้ดีด้วย เพราะเขารู้ว่าในแต่ละขณะแต่ละขณะเนี่ย อะไรสำคัญกับชีวิตเขา อ่า มันจะเป็นเรื่องสอดคล้องกัน ไอ้การที่คุณแบบ รับซ้ายจ่ายขวา ฉุกละหุกชักหน้าไม่ถึงหลัง ไม่มีแผนสำรองหรือ อ่า เงินเก็บ นะคะ ไม่มีไม่พอนะคะ ใช้ชีวิตอยู่กับความประมาทตึงเครียดตึงมืออะไรอย่างเงี้ยมากเกินไปอ่ะ เหมือนกันมัน มันเป็นวงจร ชีวิตที่กัดกร่อนเราไปในทุกๆเรื่องเลยทีเดียว ทีนี้เอาเรื่องงานก่อนทีละเรื่อง เรื่องงานเนี่ย ที่ ที่บอกว่าบริหารเวลาไม่ดี เออ มันพูดง่ายแต่มันทำยาก ไอ้การบริหารเวลาที่ดีเนี่ยมันทำยังไงอะ เริ่มต้นเลยนะคะ อยากจะให้คุณเนี่ย อ่า โฟกัสลงไปที่งานหลัก ให้ความสำคัญกับงานหลัก คือทุ่มเทพลังกายพลังใจเนี่ยลงไปกับงานหลักของคุณ ทุกๆคนมีงานหลักแล้วก็มีงานย่อยๆที่มันบางทีก็ไม่ใช่หน้าที่ของเรา บางทีก็ไม่ใช่ธุระของเราอีรุงตุงนางไปหมดนะคะ เวลาที่โฟกัสงานหลักเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่า เฮ้ย อะไรมันเป็นงานหลักของเราแล้ว แล้วแล้วพอเวลาเราทำแล้วมันเกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลกับชีวิตนะคะ จะรู้ตรงนี้ได้ไง อ๋อ รู้ได้โดย job description ค่ะ <laughs> ไม่ใช่ ไม่ถูกทั้งหมด อ่า มันอาจจะถูกในระบบ โครงสร้างหรือการทำงานของคุณ แต่มันไม่ถูก ถ้าคิดอย่างนั้นนะ มันไม่ถูกกับชีวิตคุณ ให้คุณคิดว่าอย่างนี้ ทำไมบริษัทเนี้ยถึงจ้างคุณ เออ ถ้าบริษัทเนี้ยจ้างคุณมา อ่า ด้วยเหตุผล เขาอยากจะให้จัดการงานอะไร นะ งานอะไรที่รู้สึกว่ามีมูลค่ากับบริษัทอะ งานอะไรที่มันจะเพิ่ม มันจะเพิ่มเงินเดือนให้คุณได้อะ งานอะไรที่มันดูยาก น่าเบื่อ แล้วต้องฝ่าฟันไปให้มันลุล่วง เออ ไองานนั้นแหละ มันจะทำให้คุณ อ่า ก้าวหน้าในชีวิตการงานไปได้นะคะ อันนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำนะ เออ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่มี ธุรกิจส่วนตัวแล้วนะคะ มีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว การชักหน้าไม่ถึงหลังนี่ เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องที่น่าเหน็ดเหนื่อยมากนะคะ เช่นเดียวกันเลย ย้อนกลับมาคิดในแบบ แบบผู้บริหารน่ะ ว่า อะไรที่มันมีมูลค่ามาก อะไรที่ทำยากแล้วมีมูลค่ามากนะ เจียดเวลาทำอันนั้นก่อน เอาที่มีแบบส่วนแบ่งของกำไรหรือส่วนต่างของกำไรที่เยอะอะ เยอะที่สุดตรงนั้นก่อนนะคะ มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากกับไพ่สี่เหรียญที่ขึ้นมานะ ก็คือการกอบเก็บงานเอาไว้คนเดียว ไม่วางใจให้ใครทำ ไม่วางใจทีม ไม่วางใจลูกมือ คือ ทำซะอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย การกระจายงานก็จะช่วยได้นะคะ กระจายไปแล้ว แล้วไม่รู้ว่าจะวางใจเขาได้ไหม เทรนก่อน สอนนะคะ ที่คืออ้นพูดอะมัน มันดูเป็นเรื่องง่าย แต่คุณเสียเวลาเนี่ย เสียเวลาในการไปเทรนไปฝึกอบรมอะไรเขาเนี่ย มันเป็นการสร้างระบบอ่อนๆขึ้นมาด้วยอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าทำได้นะ ให้ ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องพวกนี้ก่อนนะคะ อย่ากอบเก็บงานเอาไว้คนเดียวโดยที่รู้สึกว่า พึ่งคนนั้นไม่ได้หรอก พึ่งคนนี้ไม่ได้หรอก แล้วก็ แล้วก็ก้มหน้าก้มตาทำมัน มันกลายเป็นว่า ทุกวันเนี้ยคุณสู้รบกับงานเชิงปริมาณที่มันมากเกินไป เกินกว่าที่จะรับมือ เขาเรียกว่ามิตรภาพ มิตรไมตรีกับผู้คนรอบๆข้างอ่ะ ช่วยเหลือคุณได้นะคะ การ อ่า การแชร์สารทุกข์สุขดิบกันนะคะ กับทีมเวิร์กที่ดี คนเราอ่ะ โดยทุกๆคนเลยอ่ะ ไม่สามารถที่จะแบบ เก่งอยู่คนเดียว โดดเด่นอยู่คนเดียว อ่า ทำงานชิ้นใหญ่ให้ลุล่วงไปคนเดียวโดยลำพัง มันไม่มีทางเป็นไปได้ เราเป็นเฟือง เป็นเฟืองของ อ่า ของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จะต้องขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันเสมอๆ ยิ่งงานที่มันสโคปใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเราก็ต้อง ก้าวหน้าไปพร้อมๆกันนะคะ เขาเรียกว่าเอาเอาพลังงานดีๆมาแก้พลังงานเสียๆข้างในไพ่ให้มันสอดคล้องตรงกันกับในไพ่นะคะ ก็คือเรื่องของความชื่นชมคนอื่นนะ พอเวลาที่ หัวใจมันแบบเบ่งบานเต็มไปด้วยความรู้สึกว่าเออคนนั้นดีคนนี้ดี มันมันจะมีเรื่องดีๆเข้ามาหาตัว พอเวลาสี่เหรียญขึ้นเนี่ย มักจะต้องเข้าไปตรวจสอบทบทวนตัวเองว่าวันนี้เรามีใครบางคนที่เรารู้สึกอิจฉาอยู่ไหม มองแล้วหมั่นไส้อะมองรู้สึกมันร้อนๆใจมันรุ่มร้อนมัน ไม่ชอบมาขวางหูขวางตาอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ลองทำความเข้าใจเขานิดนึง คือคนเรามันก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีนะ บางทีตัวเราเองเราก็ดูขวางหูขวางตาในสายตาคนอื่นเหมือนกัน พลังงานของความ โกรธ ความไม่ชอบใจ อิจฉาริษยา หมั่นไส้ อะไรทุกๆอย่างเนี่ย พอเราปล่อยพลังงานนั้นๆออกไป มันกระทบอ่ะ มันกระทบไป ชิ่งไปหาคนนั้นคนนี้ แล้วสุดท้ายมันก็ มันก็อยู่ข้างในใจเราเองเนี่ยแหละ จริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่สุดท้าย มันเป็นด่านแรกเลยด้วยซ้ำ เวลาเราปล่อยอะไรออกไป คนแรกที่เราจะต้องรับมันด้วยนะคะ คนแรกที่เราจะต้องไปอยู่กับพลังงานนั้นด้วยก็คือตัวเราเองเนี่ย เราคิดอะไรลบๆ มันปล่อยมันออกไปแล้ว มันก็ มันก็ เราก็กลายเป็นว่าเราไปอยู่ในพลังงานแบบนั้น เพราะฉะนั้น กำจัดมันด้วยการอโหสิกรรม อภัยทาน แล้วก็ทำใจให้รื่นเริง พูดแล้วยาก พูดแล้วมันแบบบางคนที่เราไม่ชอบ มันก็ไม่ชอบอยู่อย่างนั้น ทำยังไงได้อะไรแบบเนี้ย ฝึกอวยพร อวยพรเขาบ่อยๆ เวลาที่ศัตรูเราหรือคนที่เราไม่ชอบที่หน้าเขามีความสุข เดี๋ยวเราก็จะมีความสุขกลับคืนมาในใจเราเอง ขอให้เขามีความสุขจนเลิกยุ่งวุ่นวายกับเราอะไรแบบเนี้ยนะ ขอให้เขามีความสุขได้ดิบได้ดี จะได้พากันแบบมีความสุขกันไปทั่วทั่วทุกๆคนอะไรแบบนี้ เราไปอยู่ในพลังงานของแบบ ความขัดแย้ง อิจฉาริษยาอะไรอย่างเงี้ย การแข่งแย่งนะ โดย โดยที่มันก็เป็นเรื่องธรรมดานะของวงจรการทำงานใน ในทุกๆวันเนี้ย เขาเรียกว่าอยู่ในสนาม สนามพลังแง่ลบนะ เปลี่ยนมัน ปรับมันให้เป็นบวก ไอ้ตัวช่วยของวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยนะคะ การให้ การบริจาคออกไป การมอบให้ผู้อื่นอะไรอย่างเงี้ย เป็นอย่างที่เราเองก็มีความสุขด้วยนะ อ่ะ มันจะตอบแทนกลับคืนมาเอง มันจะลดพลังงานร้ายๆลงนะคะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณให้ คุณมีการให้การบริจาคออกในรอบสัปดาห์นี้ ไม่ว่าจะเป็นของขวัญของฝากอะไรตามกำลังนะ ไม่ ไม่ ไม่ได้บอกว่าให้เปย์นะ ไม่ได้บอกให้เปย์ไปจนเกินกำลังตัวเองนะ ของขวัญของฝากอะไรติดไม้ติดมืออะไรให้ใครได้นะคะ จะ นำความชื่นใจมาให้คุณก่อนคนแรก แล้วก็กลายเป็นว่าเวลาเราได้ให้ออกไปก็จะเกิดเรื่องดีๆตามมาเสมอๆเอาทดลองทำดูในสัปดาห์นี้ว่าอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เดี๋ยวมาแชร์กันเนาะ ในเรื่องของการเงินการทองเช่นเดียวกันชักหน้าไม่ถึงหลังอย่างที่อ้นบอกนะเมื่อกี้เนี้ยมันมีไพ่สองเหรียญเนาะ จ่ายออกไปหามาได้เท่านี้ก็ต้องจ่ายออกไปหมดมือเลยหมดหน้าตักเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งห้าเหรียญมันขึ้นมาเป็นตัวปัญหานั่นแสดงว่าเงินหามาเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่พอแต่ยังดีนะวันนี้ยังมีความสามารถในการหาเงินหาทองอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคนที่ตกงานก็เรียกว่า ไม่ไม่มีเวลาให้คุณเลือกงานที่รักที่ชอบใจหรอกเพราะว่าเงินมันบีบเงินมันบังคับให้ให้ต้องนำพาชีวิตไปให้จำใจที่ว่าเราจะต้องทำงานเนี้ยทำสิ่งเนี้ยคนอยากจะลาออกก็ลาออกไม่ได้เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มีอิสรภาพทางการเงินเลยโดยเฉพาะในรอบสัปดาห์นี้จ่ายหนักมากมีค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ๆโผล่ขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้ อ่าแล้วไหนแบบอาจารย์ยังบอกว่าให้บริจาคออกไปอีกโอ้ยดิฉันจะเอาอะไรบริจาค <laughs> ทำได้นะเพราะจริงๆแล้วมันไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องเงินทั้งหมดนะเวลาเราจะให้อะไรออกไปเนี่ยใจที่คิดว่าจะให้อะสำคัญกว่ามูลค่าของสิ่งของนะคะรู้จักชื่นชมยินดีกับคนที่ประสบความสำเร็จในแนวทางที่ในในแนวทางเฉพาะแบบของเขาอะแล้วยึดขึ้นมาเป็นไอดอลอ้นว่าแนะนำให้คุณหาไอดอลน่ะเออหาไอดอลสักคนหนึ่งที่จะนำมาเป็นแบบอย่างเรียนรู้เข้าใจชีวิตโดยเฉพาะคนที่มองโลกในแง่บวก แล้วประสบความสำเร็จด้วยนะคะ จงตั้งใจให้แน่วแน่เลยว่าวันนี้ไม่ว่าจะมีความอิจฉาขุ่นเคืองเดือดเนื้อร้อนใจเพราะใครมาทำคุณน่ะการที่จะไปห้ามให้ใคร ทำ action อะไรบางอย่างอย่างที่ถูกใจเราอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้น เราต่างหากที่จะต้องพลิกเกมกลับมาเป็นผู้ให้เป็นเป็นคนที่แบบให้ความรักกับคนอื่นๆหยิบยื่นความ friendly ออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะจึงจะได้รับสิ่งดีๆตอบกลับมาอ้นว่าสิ่งดีๆมันน่าจะ เปลี่ยนแปลง ในหลายๆด้านของชีวิตบางทีถ้าเราทำได้ต่อเนื่องมากพอนะอาจจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินด้วยอ่านะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าจิตที่เป็นกุศลนะปล่อยออกไปมันก็มันก็เราเองนั่นแหละก็ได้รับก่อนคนแรกเหมือนกันเช่นเดียวกันเนาะ ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมีมีสามดาบกับราชินีถือดาบอยู่นะคะตรงตรงแถวแถวบทสรุป ความเสียใจผิดหวังจากคนทรยศ เพื่อนทรยศ การโดนหักหลังอะไรแบบเนี้ยให้อโหสิกรรมนะเพราะว่า เรื่องทุกเรื่องมันมีต้นสายปลายเหตุทั้งนั้นแหละ เพราะว่า เรายอม บางทีเราก็ยอมมากเกินไปเรายอมอยู่ในสถานการณ์ที่เรารู้สึกอึดอัดขัดใจเราไม่โอเคเราไม่โอเคแล้วเราก็ไม่ไม่เด็ดขาดสักที ไม่วางกรอบสักทีคนอื่นเขาก็รุกรานเราเข้ามามากขึ้นมากขึ้นอยู่แบบนั้นแหละ ที่เวลาที่เราไม่เคารพตัวเองนี่อันนี้อ้นก็พูดบ่อยเหมือนกันเวลาที่เราไม่เคารพตัวเองอย่าเพิ่งไปเรียกร้องให้ใครเขามาทำดีกับเรานะเพราะฉะนั้น รักคนอื่นได้เมตตาคนอื่นได้แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของการเคารพตัวเองขอให้วันนี้แบบมีความรักเบิกบานเต็มหัวใจมอบให้ใครต่อใครเยอะๆในเรื่องของความรักและชีวิตคู่นะคะไม่ค่อยดีสัปดาห์นี้คนที่มีคู่อยู่แล้วระวังทะเลาะกันมีปากเสียง มีเรื่องให้ผิดใจกันนะคะมีเรื่องทำให้เราเสียใจเศร้าใจนะเจ็บปวดเป็นเรื่องของความรู้สึกล้วนๆแหละแล้วก็คนที่ยังไม่มีแฟนก็โสดค่ะโสดต่อไปเผลอๆคนที่กำลังคบคบคุยคุยกันนะดูท่าทางว่าจะดีจะดีอ้าวสัปดาห์นี้ไม่แก๊ปละคุยอะไรกันไปคนละเรื่องคนละทิศคนละทางมีปากเสียงทะเลาะวิวาทกันซะแล้วนะคะถ้ามีปากเสียงก็ห่างๆกันไปก่อนชั่วคราวเนาะ ถ้าชื่นชอบถูกใจยังไงเนี่ยนะคะอ้นฝากด้วยกับ Channel ตำหนักดวงแล้วก็กดไลค์กด Subscribe กันไว้นะคะส่วนเพจนะคะอ้นมีเพจชื่อทิพวารีราชินีพระจันทร์ไปติดตามข่าวสารของอ้นกันได้ที่นั่นนะบางทีก็ไลฟ์สดบางทีก็ไปดูดวงที่นู่นที่นี่อ้นก็จะแจ้งข่าวเอาไว้หรือมีงานทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็อ้นก็จะพิมพ์บอกนะให้เพื่อนๆได้ร่วมบุญกัน ส่วนในเรื่องของการ ดูดวงนะคะรายบุคคลนะคะใครที่มีกำลังทรัพย์ไม่เดือดร้อนในเรื่องของกำลังทรัพย์และอยากจะตรวจสอบดวงชะตานะคะส่วนตัวกับอ้นนะก็แอดมาที่ ไอ ดี ไลน์ Emmy Beauty ค่ะ E W M Y B E A U T Y นะคะสำหรับคลิปนี้นะลาไปก่อนโชคดีสวัสดีค่ะ